สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านคูซอดยินดีต้อนรับทุกท่าน โรงเรียนของเราเป็นหนึ่งในโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1และเป็นสถานศึกษานำร่องรุ่นที่1พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษใช้นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบโดยใช้จิตศึกษา PBL และ PLC ในการจัดการเรียนรู้ บริหารงานโดย นางเพ็ญชวี นนทชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูซอด จากปัญหาขยะล้นโลกทำให้ปัญหาดังกล่าวต้องนำมาสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โรงเรียนบ้านคูซอดเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ Zero Waste School เป็นก้าวย่างที่ต้องการให้โรงเรียนของเราสะอาด ปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน และเป็นต้นแบบในการดำเนินการกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม โดยมีนโยบายการดำเนินการดังนี้
นโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินกิจกรรม เราได้กำหนดนโยบายที่ชัดเจน เพื่อให้โรงเรียนบ้านคูซอด เป็นโรงเรียนที่สะอาดและปลอดภัย มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ทั้งการปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ให้อาคารสถานที่มีความสะอาดและปลอดภัย มีการแยกถังขยะ มีการจัดกิจกรรมคัดและแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง การจัดการกับขยะอินทรีย์ มีการสร้างรายได้จากขยะรีไซเคิลและขยะอินทรีย์ด้วยค่ะ
2. กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมจัดการขยะ 1. การอบรมให้ความรู้ทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง ให้มีความรู้ความเข้าใจและร่วมตระหนัก ให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะและการรักสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ครัวเรือน โรงเรียน ชุมชน และได้บูรณาการนำไปสู่แผนการจัดการเรียนรู้ จิตศึกษา และ PBL 2. เราจัดทำถังขยะแยกสี แยกประเภทที่ชัดเจน เพื่อให้เข้าใจในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง
3. ส่งเสริมการจัดการขยะที่เป็นระบบ มีการจัดการธนาคารขยะของโรงเรียน การเลี้ยงไส้เดือนดินจากขยะอินทรีย์ 4. สร้างความตระหนักในการรับผิดชอบ กำหนดขอบเขต และจัดเวรในการรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน
5. ส่งเสริมการใช้ภาชนะส่วนบุคคล เป็นการลดปริมาณขยะ และป้องกันการเกิดโรคติดต่อจากการใช้ภาชนะร่วมกันได้อีก 3. การจัดการขยะภายในโรงเรียนโดยใช้หลัก 3 RS Reduce ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีวัสดุอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ช้อน แปรงสีฟัน ไม่จำหน่ายขนมที่ก่อให้เกิดขยะ น้ำหวาน น้ำอัดลม Reuse นำกระดาษหน้าเดียวมาใช้ซ้ำ ทำเป็นสื่อการเรียนการสอน นำขวดมาล้างทำความสะอาด กลับมาบรรจุน้ำดื่มส่วนตัว รีไซเคิล กิจกรรมธนาคารขยะในโรงเรียน แต่ไม่อนุญาตให้นำขยะมาจากบ้าน เพื่อลดขยะ เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายขยะบางส่วนมาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาด และเศษอาหารจำนวนมากจากการรับประทาน สร้างมูลค่าจากขยะเหล่านี้ด้วยกิจกรรม เลี้ยงไส้เดือนดิน และจำหน่ายน้ำมูลไส้เดือน ทั้งปุ๋ยไส้เดือนดิน จากขยะล้วนๆเลยค่ะ
4. ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ วันนี้โรงเรียนบ้านคูซอดของเราสะอาด สวย น่าอยู่ น่าเรียน ด้วยการเรียนแบบการมีส่วนร่วมของจิตศึกษา PBL และ PLC นักเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารการจัดการขยะ ขอให้เกิดจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชุมชน โรงเรียน และองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น
5. การจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากการนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถใช้งานได้ เพิ่มมูลค่าหรือจำหน่ายได้แล้ว ขยะอินทรีย์เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องจัดการเพื่อให้อย่างถูกต้อง เช่น การนำไปเลี้ยงสัตว์ แต่โรงเรียนเรานำไปเลี้ยงไส้เดือนดิน นำมาให้อาหารไก่ เพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยไส้เดือนดิน น้ำมูลไส้เดือนดิน นำยางรถเก่ามาเป็นกระถางดอกไม้เพิ่มความสวยงามให้กับโรงเรียน ปลูกผักสวนครัว ลดค่าใช้จ่ายในการประกอบอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขอบคุณค่ะ